โอเคนะผู้ชมสวัสดีมา เมื่อกี้เราเล่นเลยนะผู้ชมเลยมาต่อกับSoccer Striker สักหน่อยนะผู้ชมทุน3,200วันนี้มันเป็นชะตาลายแข็งของ Soccer Striker นะ ดูดิ เราก็ยิงรัวๆเลยนะผู้ชมเพราะเราทุน 3,000 อะเบ็ด50ก็ยังไม่ได้แรงมากเนาะแต่เราต้องเล่นให้เป็นยินให้พอรอแจ็คพอตอย่างเดียว มันจะคุ้มไหมเนี่ย โอเค ฮึบ มาเพื่อน โอ้โห ลายแข็งโป๊ะเลยอะ ยิ่งกว่าหนังยางอีกนะผู้ชม เจ็บจี๊ด โอ้โหเน็ตแบบนี้เนี่ยไม่ชอบจริงๆเลยนะ อย่างฉุนนะ โอเค80แข่งดีจริงๆลายแบบนี้นี่แข่งดีจริงๆ ไม่รู้จะสุ่มยังไงแล้วท่านผู้ชมตาเบลอหมดแล้ว โอเค110โอ้โห เกือบตาย มาแน่นไงตายละ อุตส่าห์เงียบๆแบบว่าจะรับจบแบบ9สเต็ป ก็ไม่รอดเว้ยเฮ้ย โดนอัดทุกดอกอะ ยับไม่พอเจ็บซะด้วย ฮึบ เน็ตท่านผู้ชมเน็ตแบบนี้เรียบร้อยท่านผู้ชม It's more เลยตอนนี้มันเหมือนกำลังอัปเดตท่านผู้ชมมันเลยเป็นแบบนี้กันหมดนะ ไปเปลี่ยนเกมไปค่ายแพ็กมาติกเถอะ